ครับ ตัวนี้ก็สิได้นาจาก็สิได้ไปกรุงเทพเนาะครับเนาะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาแบ่งไปกรุงเทพครับผมก็สิได้ส่งให้มื้อนี้เนาะครับผม นกฝึกซะเลยสามตัวครับ เสียงแท่งหูขนาดพี่น้อง น่ารำคาญมาก <laughs> เสียงมันเข้าหูครับ ย่ามเพิ่นคู่นี่ อยู่สิล่ะพี่น้องเอ้ย ม่วนอยู่สิล่ะครับ อายุแปดเก้าเดือนครับ อายุก็บ่ทันหลาย ลางเทื่อก็มีอ่างสองสามคำครับ เอาลูก เอา ไปขึ้นรถไปกรุงเทพเด้อ ไปกรุงเทพ เอาผลคู่จักดอกเด้อ สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ส่งเจ้านากาลงกรุงเทพครับผม ก็ได้เตรียมน้ำครับ อาหารครับผม ส่งไก่ส่งไก่ก็ต้องย้ายขาดน้ำขาดอาหารเด้อพี่น้อง ประเทศ ถ้าเราส่งไปการขนส่งอาจจะขัดข้อง อาจจะได้ หรือว่า รถติดรถอิหยังไปส่งหลายมื้อค่อยจะถึง เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ น้ำครับน้ำ น้ำแช่อันนี้ก็พอบรรเทาไปเนาะครับเนาะ อาหารเตรียมพร้อมครับผม ครับนี่ครับหน้ากาเนาะครับ หน้าจ๋าหน้าจ๋าว่าเป็นหน้ากา <laughs> ครับผม ได้เอาใบไม้ใส่แหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าอากาศไม่ใบไม้มันจะเย็นๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ความเอาก็สิน้อยลง ครับผม ขอบคุณครับพี่น้องเอ้ย ก็สิไปคือเอาคักกันล่ะเนี่ยพอ เอา ไปเด้อ ไปเป็นเด็กกรุงเทพเด้อ อึ๊บ โอ้ พี่โผนนี่เว้ย <laughs> เอาไปอยู่นำอาจารย์เพิ่นฮู้ๆเด้อล่ะ ฮู้อยู่ดอกครับนกนี่ตัวนี้ฮู้ฮู้พี่น้อง เป็นง่ายบายง่ายครับ นกฮูอยู่ครับ คู่คนพร้อมครับ เห็นนกกระจิบกระจอก เห็นนก เขาสว่าไว้ได้คู่อย่างเดียว เจ้านาจาครับผม ไปโชคดีเด้อล่ะเด้อ ของใหม่มันหมานนะครับผม ไอ้ไส้ทางกรุงเทพฯ พุ่นละ ดีครับ อาจารย์มันก็เลยมาหอดบุกทรงนกเขาเนาะครับเนาะบ้านเนาะ โอ้หลวงพ่อมาหาต้นไม้ไปปลูกป๊ะโอ้โอ้โอ้ถอยหลังมาอีพ่อเอ้ย <laughs> ถอยหลังตามรถเฮาบ่ไหวเด้ ฮอดแล้วครับรังสีหน้าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ เจ้าเก่าครับผม มื้อนี้วันที่สองครับผม เลขออกเมื่อวานนี่เนาะ <laughs> ไปกรุงเทพเนาะครับ ขึ้นรถเอ่อ สหมิตรครับผม สหมิตร นี่นะครับกองเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ แล้วครับไปทาง กรุงเทพนะครับเนาะปลายทางกรุงเทพ รอรับเลยเด้ออาจารย์เด้อ ขอบคุณหลายๆที่ใช้บริการสมยศฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยพอแล้วจิบกาแฟเย็นๆว่าว่าเราอยากเด้พี่น้อง ครับผมวันนี้ก็ ภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะเว้าก็บ่เถือกพี่น้องเอ้ย เมื่อยย่างส่ำนี้ก็เมื่อย ครับพี่น้องบานนี้ก็สิได้กลับไปเฮ็ดกองต่อเนาะครับพี่น้องบานนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่รับชมคลิปก็ได้เว้าก็บ่เก่งดอกพี่น้องอดสาเอา <laughs> ครับผมสวัสดีครับ